โคตรยำข้าวโพดค่ะวุ้นเส้นทำกินไม่ได้ค่ะ หน้าเบียร์ไม่รักสุขภาพค่ะ ต้องแนวแบบที่เราเมายาเงี้ยทุกคนทุกคนเงี้ยเงี้ย
ขอทางหน่อย
นี่คือแนวเราเลย สวัสดีค่ะมาอีกแล้วเมื่อกี้ไปไหนมา
สวัสดีค่ะ ไป
กินอะไรมา
คน ไปโรงแรมมาค่ะ อร่อยมากเลยยำ
ขอบคุณครับผม
เอายำข้าวโพดแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ อ้าว
อะไรวะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึง เอาคุยได้นะถ่ายได้คุยได้
บ้านใครก้างกินก้าง งงมาก อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมสามอย่าง
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
จานด้วยไหมครับลูกค้า แม่ค้าก็ช้อนหมดค่ะ หมดลูกค้าเคี้ยวช้อนไม่ได้ทับกูว่า จานโฟมอยู่ครบเยอะมากแต่ช้อนหมด
กั้งอร่อยมากเลยกั้ง
กั้งไม่คาวเนาะ
ไม่คาวเลยค่ะอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ สามีจะกินอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง byarisakaylachannel นะคะก็จะพาทุกคนมาร้าน
แม่ผัวก็บอกไปสิ
เอ่อเจ๊เบียร์นะคะ
ยำเลยเขาเรียกว่ายำเลย
ตอนนี้เป็นวัน
อะไรวะ
วันพุธนะคะวันพุธที่สามเดือนเมษายนนะคะ
เบียร์ของมาไม่ใส่ปลาร้านะคะ
ได้จ้ะ โอ้กูเมื่อย อันนี้แค่หอยแครงพอ ค่ากั้งไม่ได้คิด ที่หลังจะสั่งกั้งไปเอากั้งที่บ้านกินโน่น
ค่ะ
บ้านไก่กั้งเอามาซื้อกั้งกูเลยวะ แปดสิบเจ้
ค่ะร้านเจ๊เบียร์ก็จะอยู่ในตลาด
อย่าไปอมยิ้มมากๆไม่ได้นะกูหิวอยู่นะ
รถไฟชัยโยนะคะ
ข้าวโพดไม่เอาใช่ไหม เอาใส่ไปแล้วเหรอ
เนี่ยค่ะ
มาล้างนะ ไข่เค็มหมูไก่ยอแล้วก็กุ้ง
ไหนนะ
ไข่เค็ม นี่แล้วก็นี่
อ่าได้ได้สมมติถ้าหนึ่งอย่างแปดสิบนะครับผมสองอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบสามอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบสี่อย่างสองร้อยห้าอย่างสองร้อยห้าสิบครับผมจะเป็นอย่างนี้ คือรวมทะเลไปเลยอ่ะ มึงกินเผ็ดปะวะ
กินได้กินได้
แต่ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าอย่างเดียว นะคะหอยนะคะ ไม่มีช้อนเลย
ช้อนหมดเลยเดี๋ยวแม่ขอช้อนร้านไอ้กอยมาหน่อยได้ได้ผัดไทยน่ะผัดไทยปากหมาน่ะ
ไม่รู้มึงว่ามันมันมันก็ไม่ได้ต่างจากมันเลย ไข่เค็ม กุ้ง
ไข่เค็มกุ้ง
หมูเอากั้งกับหอยแครงนะคะ
ไข่แดงเค็มกุ้ง
กุ้ง
อะไรนะ กระดาษ เบียร์ก็จำไม่ได้อยู่ดีแหละเบียร์ก็ต้องเอาสายตามาหันมามองอย่างนี้แล้วมันจะ ลืมไปเลย
ไม่ทัน
คือเบียร์ต้องสิ่งต้องเบียร์ต้องฟังอย่างเดียวฟังว่าลูกค้าสั่งอะไรแค่นั้น แต่ถ้ามีคิวมีอะไรเขียนอะไรเงี้ยต้องมีคนช่วย ไม่เอาแล้วคนช่วยอ่ะ พักก่อน
ใส่จานนะ
น้องเดี๋ยวลูกชิ้นให้พี่เบียร์ห้าสิบ กินบ้าน เอาเลยลูก ดึงไอ้นี่ออกดึงไม้ออกนะแล้วก็ใส่
ของวาใส่ถาดนะ
ไม่ได้อี อีเวน กูยังอยู่แล้วทำทำแบบว่าในอยู่ในไลฟ์แล้วก็ทำเป็นคนเรียบร้อยเวน อยู่ในไลฟ์ก็ทำเป็นคนเรียบร้อยเขาแบบว่าไม่อยากทาย อีพี่อีพี่ <laughs> โต๊ะเลย ใบตองยังมีอยู่แม่เดี๋ยวแช่เย็นได้แช่เย็นก็ไม่ดำแล้ว แม่ตักผักชีลูกหน่อย
จ้าจ้าไปหาพี่ห้างเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
เบียร์ว่าเบียร์เบาเผ็ดให้เบาๆเบียร์เบาเผ็ดให้ แรกไม่พอนะลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ช้อนส้อมไม่มีนะ
เอาช้อนมา
เดี๋ยวก่อนไปกินให้แบงค์อะไรวะ
สองร้อยโอ้
แบงค์สองร้อยอ๋อนี่ให้แบงค์พันไม่มีนะลูก
เติมน้ำพริกอีกนะคะเนี่ย
ผม กูว่าแล้วมึงต้องไม่เผ็ด
<laughs>
ช้อนช้อนช้อน
โอเคงั้นกูโหดเหมือนเดิมแล้วกันนะ อ้าวเอาช้อนมาจากไหนวะแม่
ก็ไอ้บอยไง
แล้วทำไมมันให้มาเยอะจังอะ
มันบอกเอาไปเลยครึ่งห่อ
เอายำหอยนางรม
ค่ะ อ่า
ใส่ปลาร้า
ไข่นมใส่ปลาร้ามันจะคาวมากเลยนะคาวคลึกนะตัวเองตัวเองชอบแบบนั้นใช่ไหม โอเครู้เรื่อง สารแหนเองขอโทษ อีนี่มากินพริกเปลืองมาก
นี่เบาหน่อยเบาหน่อย
เอาหินหกตกแตกหมดเลี่ยม
อ๋อร้านนุช
เนี่ยเวลาทำของอะทำข้างบ้านกันดีที่สุดเลยแม่ไม่สกปรกด้วย อย่าให้เห็นนะเราหนังกระติก
ขายขายไปไม่ต้องพูดมากตบปาก
คิวต่อหนูต่อจากพี่เขา
ใช่ค่ะ ของใครก็ไม่รู้จำคิวเอาเองนะ
อันนี้ใส่ถุงนะคะ
เอาเหรอ โอเคค่ะขอโทษค่ะ
ต่อพี่เขานะ ของหนูเอาก้างกับหอยแครงนะพี่เดี๋ยวมาเอา
ค่ะก้างแข็งเนาะ
ใส่ใส่ถาด ไม่เผ็ดมาก
ค่ะ ป้า มึงอย่ามาว่าแม่กูว่าแม่กูได้คนเดียวอีเวน ไม่มีแล้วหมดแค่นั้นแหละอ๋อยังมีอยู่เว้ย มันแดกเหรอ แป๊บหนึ่งทำถุงละร้อยสองถุงได้ไหมทำสองร้อยไม่เป็น อันนี้หอยนางรมของใครไม่รู้ออกแปดสิบทอนยี่สิบ ขอบคุณค่ะแล้วก็ อะไรวะเมื่อกี้ใครสั่งอะไรไม่รู้อ่ะ ก้างแพงใช่ไหมกินอะไรกุ้งสุก แม่ยังเดินนั่นนะเช็คเรตติ้งแม่เดินเช็คเรตติ้งอยู่
แน่นอนค่ะ
ครับผม
วันนี้เรตติ้งกระฉูดเลยไหมคะ
ไม่ ไม่ค่อยกระจูเท่าไหร่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวก็มา
ยังไม่ค่อยกระจูเท่าไหร่
บอลยังไม่ได้เตะเลย
เอาแบบ
ไม่เผ็ดนะ
เอาแบบเรื่อยๆนี่แหละขายเรื่อยๆเลยมันดี ไม่เอามุงเหมือนสมัยก่อนแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแบบนี้แหละ พอได้คุยกับลูกค้ารู้เรื่องมั่ง ยังไงคะ
เก็บเข้าไปค่ะ
เท่าไหร่ครับ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
เนี่ยนี่นี่นี่ อ้าวคุณก็
เมื่อกี้นี่แม่ค้าลืม
เอาแม่ค้าอีกแล้ว
เมื่อกี้ลูกค้าสั่งอะไรไปลืม อะไรวะอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรวะ
กั้งกับหอย
เออนั่นแหละ
โอ
แป้งหอ้ย
ยอีกแล้วไม่ซื้อดีไหมเนี่ยรัดคิว
เออกลับไปก่อนเลย ค่อยๆขับนะ ถ้าจะตัดหน้าเลือกรถเก่งนะแม่ เออเอาให้มันผ่อนหมดแล้วนะ
ทำไมไม่เตือนให้หน่อยคะพี่
เอ้าลืมพี่ก็ลืม
โอ้ยเบื่อพี่มากเลยอ่ะพี่รอตั้งนานอ่ะ
ไม่พี่ก็สั่งไม่ทันนะ
ค่ะ เท่าไหร่คะฮะ
เอ้า
ฟังไม่ทันว่าตัวเองสั่งอะไรก็ไม่รู้เออ
เห็นไหมคุณบอกแล้วซื้อแล้วเบลไม่มีเวลา
แล้วพี่
ไม่งั้น
ต้องรีบตะโกน
พี่ซื้อหรือยัง
เอาวางไว้นะลูกเอาใส่ถุงมาใส่ถุงจะไป
พี่บอกหนูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ซื้อกินไปแล้วสอง
กินบ้าน มาอยากกินบ้านเรา
อ๋อมาถ่าย
กล่องแล้ว
ไปกินบ้าน
รูปนางเฉย
ถ่ายรูปเฉย
ครับผมทอดไปเลยค่ะ กั้งกันเลยนะกั้งก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถ้าจำได้ก็จะบอกให้หรือจำไม่ได้เหมือนกัน
เพราะบางทีเข้ามาเรื่อยไปก็เลยลืม
หอยอันนี้
กุ้งกับหอยนางรมไอ้กั้งหอยนางรม
ไม่เผ็ดมาก
แป๊บเดียวเอง พอยำแป๊บเดียวเอง
เอาไก่ไปให้ลูกสาวไงนางจะหิวมันนาน
กินได้เหรอเด็ก มันเผ็ดนะ
อ๋อไก่ค่ะหนูซื้อไก่อันเนี้ยอันแม่กิน
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอ
ลูกสาวกินไก่
มีแม่ม อืมว่า สีพริกมันต้องอย่างนี้ คือยำ
อันนี้ยังหนูหนูใส่ถ่านนะ
มึนมากเลยแต่ตอนเย็นกูงงมาก
แม่ค้าออเดอร์เยอะเกิน
อืม
<laughs> ก็เลยลืม
ต้องมีผู้ช่วยเนาะ
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
มัน
เอาอย่างเงี้ยต้องอยู่คนเดียวอย่างนี้
น่าเบื่อเนาะเวลามีลูกน้องอะค่ะโคตรน่าเบื่อ
มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่คะ
อ่าถ่ายด้วยค่ะ
ให้เราเถียงกันอยู่แค่ลูกค้ากับเราพอแล้ว พอมีลูกน้องมากปุ๊บวิชาเยอะ แต่ละคนตักหมอกันเหลือเกิน Inbox inbox เนี่ยแบตหมดนะค้างแต่งนะ
ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องอริสาเค Lachannel ด้วยนะคะ
เดี๋ยว อาร์มลิสโอ้ยหาใครปิด เนี่ย
จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
โอ้ยช่างแม่มั้ย แงะมันเหนื่อย นะคะ เห็นไหมมา ก็ได้มากินได้ได้ได้กี่นาทีแล้วสิบนาทีไหม
ถ้า สิบนาทีแล้วค่ะทำไมเหรอ?